ทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ได้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อะไรวะ Dark เอ้ยไม่ใช่ Dark ไม่ใช่ Dark ไม่ใช่ Dark อะไรวะเดซีนะครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็นี่ครับ skin ครับก็ ตัวใหม่นะก็สิ่งที่แปลกใหม่เข้ามาก็คือปีกฮะ มันเป็นตัวเกมนะก็เป็นตัวเกมที่ เดี๋ยวขอปรับเอ้ยกด โอ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ว่าจะกดตั้งค่านะครับ แต่กดผิดนะเดี๋ยว ผมกดให้มันเดี๋ยว ไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว โอเค โอเคนะครับผมก็นี่ครับ ตัวเกมมีปีกนะครับ ก็นี่ครับผมก็ skin นะครับ แต่งเองนะครับแม่ง1 วันนะตัวนี้ skin ตัวนี้นะก็ ไม่ถึงหนึ่งนะหนึ่งเลยนะครับผมก็พยายามมากเลยนะครับผมก็ นี่นะครับผมก็ นะครับผมมีปีกนะ เราลองเข้าไปในเซิร์ฟดูนะ สรุป ผมก็ นี่ฮะ เดี๋ยว โอเคนะครับผม รอต่อไปฮะ มาแล้ว ตรงมือนี่ก็เหมือนมีมีดนะ เหมือนมีดเลย นะผมก็ สวกสวกนี้นะครับ ปีกนี่เบ่งบานมากเลยนะฮะ มันบินได้ไหม มันบินไม่ได้นะ นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับกับ ปีกนะฮะก็สวยงามมากดูฮะ ปีกเท่จังนะฮะก็ เดี๋ยว นี่นะ ปีกสวยงามอะ นี่ครับผม แล้วผมก็บินไม่ได้นะ นะครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า skin ใหม่โอ้โห สีล้อ skin ปีก สีจ้าบมาก บายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า